สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผมหนุ่มหน้ามนคนบ้านโป่ง ชาลแนลครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้สิให้เบิ่งบรรยากาศฝนตกพี่น้อง บรรยากาศฝนตกครับ ฝนตกแฮงอยู่เด้อครับ ตกได้สองสามมื้อแล้วพี่น้อง ตกต่อเฮี้ยงกันมาเลยครับสามมื้อ โอ้ว่าเท่าไหร่แห้งขึ้นครับพี่น้องฝน น้ำไหลแล้วครับพี่น้อง น้ำไหลครับ ให้เบิ่งบรรยากาศตอนฝนตกพี่น้อง บรรยากาศตอนฝนตกครับ ตอนนี้อยู่เฮือนพ่อใหญ่ครับพี่น้องฝนตก อยู่เฮือนพ่อใหญ่ครับในเบิ่งบรรยากาศฝนตกครับพี่น้อง ฝนตกอยู่บ้านโป่งนกแซวครับ บ้านโป่งนกแซวหมู่สิบห้าครับ ครึ้มทั่วเบิดครับพี่น้อง ฝนตกหนักมากครับ เห็นบ่ครับถ้าคุณเพิ่นโบกมือใส่แล้วครับ <laughs> เพิ่นเซลฟี่ครับพี่น้อง เป็นบ้านครับบ้านไทเฮือนนี่แหละครับ บ้านเอื้อย ลูกพี่ลูกน้องกันครับ ฝนตกได้ สองสามมื้อแล้วครับสี่มื้อแล้วครับพี่น้องตกติดต่อกันลงมานี่ครับ บ่โดนตกบ่โดนเซาบ่โดนตกบ่โดนเซาอยู่นี่แหละครับพี่น้อง บ้านพี่น้องฝนตกอยู่บ่ครับ บ้านผม กาฬสินธุ์อำเภอสมเด็จฝนตกครับพี่น้อง อยู่บ้านปงนกแซวครับ บ้านพี่น้องฝนตกคือกันบ่ครับ เขตกาฬสินธุ์สมเด็จนี่ฝนตกครับพี่น้อง ตกได้สามสี่มื้อแล้วครับ ตกบ่ขาดสายเลยครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่เฮือนพ่อใหญ่ครับมาเล่นอยู่เฮือนพ่อใหญ่ ก็เลยถ่ายบรรยากาศตอนฝนตกให้พี่น้องเบิ่งครับ ครับพี่น้องผมก็ขอ จบลงเพียงส่ำนี้เนาะครับสำหรับคลิปบรรยากาศตอนฝนตก อยู่บ้านปงนกแซวครับ พี่น้องผมก็ ขอฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามผมในเด้อ ผมหนุ่มหน้ามนคนบ้านโป่งชาแนลครับ ขอให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อสิแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมครับพี่น้อง ผมก็บ่มีหยังหลาย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ